อันนี้จะเป็นโซนบริเวณรอบบ้านนะคะ นี่จะเป็นโรงจอดรถจ้า หน้าบ้านนะคะ ประตูบ้านไม้สักอย่างดี อันนี้หน้าต่างก็จะมีกรงเหล็ก เรียบร้อยนะคะ อันนี้บริเวณข้างบ้านนะคะ ด้านข้าง เข้าไปในตัวบ้านนะคะจะเป็น ห้องโถงหนึ่งห้องนะคะ ห้องโถงหนึ่งห้องเข้ามานะคะ เข้ามาก็จะมาเจอห้องนอนตรงนี้ห้องใหญ่มากนะคะ ห้องนอนตรงนี้ สะอาดเรียบร้อยค่ะ ฝ้า ไม่มีรั่วเลยนะคะ ดูแล้วก็เราก็จะต่อเติมตรงนี้ให้เต็มพื้นที่หนึ่งห้อง ห้องเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ อีกหนึ่งห้องเนาะ อีกหนึ่งห้อง พอเข้ามาตรงนี้อีกนะคะก็จะมาเจอห้องครัวค่ะ ห้องครัวค่ะ กว้างมากสะอาดโล่งมากนะคะ เดินเข้ามาโซนข้างในสุดนะคะจะเป็นห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เรียบร้อยนะคะ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะแยกชักโครกกับอาบน้ำนะคะ ถูกมากๆ